ข่าวจากทูตรัสเซียประจำสหรัฐครับคุณรัตพล
อืม ครับ
ที่ออกมาพูดว่าวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำสูงสุดของรัสเซียนั้นจัดทำแนวทางการตอบโต้การโจมตีของยูเครนในแคว้นเคิร์สแล้วครับ เรื่องนี้นะครับสื่อแทสของทางการรัสเซียรายงานในวันพฤหัสบดีโดยอ้างอิงคำพูดของอนาโตลีแอนโตนอฟเอกอัครราชทูตรัสเซียประจำสหรัฐครับที่กล่าวว่าผมบอกกับคุณด้วยความจริงใจว่าประธานาธิบดีปูตินได้ตัดสินใจแล้วและกล่าวด้วยว่าผมมีความเชื่อมั่นอย่างแน่แท้ว่าทุกคนจะถูกลงทัณฑ์อย่างหนักสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นในแคว้นเคิร์ส ความเห็นของทูตรัสเซียประจำสหรัฐนั้นไม่ได้ลงรายละเอียดของแผนการนะครับและมีขึ้นหลังหัวหน้ารัฐบาลเครมลินจัดประชุมในวันพฤหัสบดีกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงรวมถึงผู้ว่าการแคว้นชายแดนท่ามกลางการบุกสายฟ้าแลบของยูเครนที่ดำเนินมาแล้วมากกว่า2สัปดาห์ครับ แอนโตนอฟที่ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตประจำสหรัฐมาตั้งแต่ปี 2017 แสดงความกังวลผ่านสื่อ IRA ของรัสเซียครับว่าณเวลาหนึ่งสหรัฐน่าจะปลดข้อจำกัดในการใช้อาวุธที่ส่งไปช่วยยูเครน แอนโตนอฟกล่าวว่ารัฐบาลกรุงวอชิงตันชุดนี้ทำตัวเหมือนคนที่ยื่นมือออกมาข้างหนึ่งแต่ว่าอีกข้างหนึ่งกำมีดอยู่ด้านหลังและระบุว่าความเห็นจากรัฐบาลสหรัฐก่อนหน้านี้ที่ไม่อนุญาตให้ยูเครนใช้อาวุธสหรัฐโจมตีเข้าไปในแผ่นดินรัสเซียนั้นคือการยั่วยุครับ เขากล่าวด้วยว่า พวกเขากำลังเตรียมความพร้อมในการตัดสินใจณจุดหนึ่งเพื่อปลดข้อจำกัดทั้งหมดที่มีในแบบที่ไม่ได้คิดอะไรมาก และนับตั้งแต่ปี 2022 ครับสหรัฐให้ความช่วยเหลือทางทหารแก่ยูเครนเป็นมูลค่ามากกว่า 55,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐแต่ยังคงมีข้อจำกัดให้ใช้ได้เพียงในแผ่นดินยูเครนและใช้ในการยิงตอบโต้ข้ามแดนเพื่อป้องกันตัวทางรัฐบาลกรุงเคียฟก็ก่อนหน้านี้ออกมากล่าวว่าได้ใช้อาวุธที่ผลิตในสหรัฐในปฏิบัติการที่แคว้นเคิร์สนะครับซึ่งอาวุธเหล่านั้นรวมถึงจรวดร่อนไฮมาสด้วยครับ ทางรัฐบาลกรุงวอชิงตันยังไม่ได้ให้ความเห็นโดยตรงต่อเรื่องการใช้อาวุธของตนในแคว้นเคิร์สแต่กล่าวว่านโยบายของสหรัฐยังไม่เปลี่ยนแปลงและมองว่ายูเครนกำลังปกป้องตนเองจากการรุกรานของรัสเซียครับ